สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์นะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะที่จะมาทำนายในเรื่องของดวงการงานการเงินความรักของท่านในแต่ละราศีจะเป็นเช่นไรในเดือนเมษายนนี้ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะประจำเดือนเมษายนนี้นะคะอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทวีบัสขึ้นมาค่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีในแง่ของการทำงานมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยมีการพัฒนาหรือต่อยอดอะไรออกไปนะคะคุณจะได้ไปทำงานในอีกหน้าที่หนึ่งมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งงานแต่ไม่ใช่ตำแหน่งเงินนะคะเงินก็ยังคงอยู่เท่าเดิมเพียงแต่งานอาจจะเพิ่มมากขึ้นมีเกณฑ์ไปรับผิดชอบงานของคนอื่นนะคะแล้วก็มีคนจะมาขอพึ่งพาหรือมาขอความช่วยเหลือคุณด้วยในเรื่องของงานอาจจะเป็นลักษณะของการให้ฝากงานให้หรือหางานให้นะคะก็พยายามดูให้ดีค่ะเพราะว่าคนที่เข้ามาเหมือนกับเดือดร้อนจริงๆนะคะคุณก็จะต้องเข้าไป แบกรับตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะเกณฑ์การลงทุนเกิดขึ้นมีนะคะแต่ว่าอาจจะต้องหมุนเงินมากหน่อยเท่านั้นเองนะคะยังไม่ค่อยที่จะ ได้เก็บเงินเป็นกอบเป็นกำหรือเป็นลักษณะของการ เก็บออมเงินนะคะก็ยังคาดหวังตรงนั้นไม่ได้อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งนะคะเพราะว่าผลประโยชน์ต่างๆนานาต้องขยายสาขาออกไปเยอะมันต้องใช้เงินอีกเยอะนะคะผู้ใหญ่เพศชายผิวสองสีค่อนไปทางคำนะคะถ้าติดต่องานกันหรือเข้าหุ้นกันก็จะนำพาสิ่งดีๆมาให้รวมไปถึงในเรื่องของผลประโยชน์และเงินทองด้วยค่ะ ดวงของความรักนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะใครที่โสดมานานอาจจะเจอรักแบบปุบปับแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยจากการเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นเดินทางบ่อยๆค่ะก็จะได้พบเจออะไรดีๆอะไรที่มันเข้าหูเข้าตานะคะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนั่นเองค่ะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะก็มักจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่คู่ครองของคุณเพราะว่างานการค่อนข้างรัดตัวนะคะก็จะมีเกณฑ์การเดินทางการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงระวังมีอะไรซุกซ่อนไว้นะคะแล้วก็แอบเผลอใจไปข้างนอกนะคะก็ดึงใจตนเองมาหน่อยเดี๋ยวเพื่อคู่ครองคุณเนี่ยพอมารู้ทีหลังแล้วก็จะเกิดปัญหากันได้นะคะค่ะและพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ